สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มานั่งตกปลาดุกเล่นเนาะครับเนาะ ปลาดุกน้อยอยู่บ่อนี่ละ จึงอยู่ข้างในหน่อยนี่แหละพี่น้อง ย่อขนาดจาก สามจุดหก ถอดออกเหลือ เหลือสามท่อนครับ ถ้าเบิดมีสี่ท่อน ปลาดุกน้อยครับ มันเป่งน้ำลง มันนี้มากับเหงื่อใส่เดือน อืม เดี๋ยวของใหม่เด้โอ้ รุดแล้วครับ ปลารุดแล้ว เดี๋ยวผมปลดกันครับพี่น้องเอ้ย เหยื่อใส่เดือนครับ หมากเบ็ดเบอร์ห้า ที่เสียงปลาดิน ปลาดุกน้อยไปทอด มาหันปลาเข็งได้ติดมาหันครับ ค่ำเลยล่ะครับมื้อนี้ ก็ได้ปลาดุกสี่โตครับ โอ้ยผลมันบ่อนอยู่ทั้งผล เสียงรถเกี่ยวอยู่ สองคันหมดครับอยู่แถวนี้ แต้มแรกของผม หลังจากหลุดสองตัวมาแล้ว มันจะใส่นี่ ปลาดุกตากแห้งครับพี่น้องตากแห้งทอด ใส่เดียวกันเบิดเลยครับ ในครูมีแต่ผลงานพร ทำหาแต้มที่สองของผม ทุ่นหอยบดินครับ เพราะว่าสิเก็บทุ่นวังหันว่าสิง่ายฟัง ติดปลาเสย ปลาดุกใส่ทอดงามๆครับ ไปหยังครับพี่น้องไปหยัง ปลาดุกปลาดุก ยกทั้งกล่องยกทั้งเบ็ดโอ้ผมเป็นปลาดุกหน่อยเลยครับนี่ ว้าว ถือใหญ่สุดที่ได้มานะครับนี่พี่น้องเลย
ใหญ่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 มากใหญ่มาก
จับสายไปเนี่ย
อือหือ
ใหญ่สุดที่ได้มือนี้ครับ นี่ครับหมูมันมีแต่ตัวหน่อยครับพี่น้อง แต่ยักตัวละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวในหันนะผมได้ตัวเดียว ที่เหลือป้อนได้เบิดนี่ตัวที่สองของผม ลงไปปุ๊บกลายเป็นใหญ่กว่าหมูพี่น้องเอ้ยปลาดุกหน่อยพอได้ไปทอดครับตากแห้งทอดครับพี่น้อง บรรยากาศย่ำแมลง เขากำลังสิพวกเกี่ยวแล้วครับเริ่มเหลืองแล้ว มามาลุยกันต่อพี่น้อง เกาะเกาะเบิดโตเลยครับ นี่เลย นี่เลยพี่น้อง กินลงก็ยังตอดเนาะว่างั้นเนาะ บ่รีบครับบ่รีบเนี่ยใส่เดียนอยู่แล้ว โอ้ว่าบ่รีบวัดบ่ติดจ้อย ตามมันใหม่ดูครับหม่องเก่านี่แหละ ตามตัววังหันละลองเบิ่ง เนี่ยถิ่มลงไปก็คือมีอาการโลดแล้วครับ โอ้ โห สีดสะบักแห้ง ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง ปลาเข็งหน่อย <laughs> ปล่อยปล่อยครับเนี่ยปล่อย ปล่อยลงหมองเก่านี่แหละอย่ามากินเบ็ดเด้อ พอมันเร็วเนาะพี่น้องเนาะ พอถิ่มลงปุ๊บมันเข้ามาตอดลงไปแต่นี้มันเป็นปลาเข็ง เลยไว ตามต่อครับพี่น้องตามต่อไป เผลอแป๊บเดียว บ่ เผลอแป๊บเดียว พ่อกับแม่เขาก็ง่วเขาขอครับ พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าผมนี่แหละ มุมมุมนี้ มุมนี้ปลาดุกใส่พ่อเบิ่งอยู่ครับ ตามหาตัวต่อไปครับแสงพระอาทิตย์ยังมันเบิดอยู่ มา ลุยต่อครับพี่น้อง จนกว่าแสงจะเบิดพุ่นละ ทางกลับบ้านครับ พระอาทิตย์กำลังหมดแสงเอาทุ่นตั้งไว้บ้านของพ่อน แสดงว่าตะกวนแล่นลงไปข้างล่าง อืมแต่ก่อนตกแต่อยู่มุมนะครับ มันนี้มาคำเลยลองเปลี่ยนฝั่งลองเบิ่ง เหมือนปลาดุกมันตัวหน่อยครับโคตร เงียบมิดอิมซิม
อืมเสียงบ่อยมันเขา
มาแรงกันบ่ขี้ขานจะไม่ยิงนกเขาใหญ่อยู่นี่
ไอ้พุ่ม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  ย่างแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่
โอ้ของของพ่อนพร้อม โอ้ใส่ไงอยู่เด้อนี่
เออไง
จับให้แน่เด้อ ห้ามหลุดนะ <coughs> ว้าวใหญ่กว่าตั้งหนึ่งดีครับ เดี๋ยวบาดเศร้าจังสิสรุปผลงานให้เบิ่งเด้อพี่น้องครับ พ่อนพ่อนเอาลงแทนทีผมนะพี่น้องเอ้ยโหว่า มองนี่มันหมานว่าซั่น ผมเอาปลาขึ้นปุ๊บลงไปแทนทีปั๊บโหลดฮะ บ่เกี่ยวกับสถานที่ดอกมั้ง
ฟิวใหญ่ง่วยแล้วบ่
นี่ง่อยหัวกันกินไกลๆนี่เลย
อืมคือเดินคือเดิน
ขี้เดียนพาไปบ่จ้า
ฟิวจะย่ำไรจะเมื่อย โอ้ย
พี่น้อง
ถุนถุนคือบ่จม
ปลาดุกตัวนี้เออ ปลาดุกตัวนี้ติดตะดนดนจนนั่นว่าสิเก็บทุนว่างั้น ขั้นของพ่อนั่นคู่กันอยู่หันสอง โอ้ตัวบักใหญ่นี่ ใหญ่สำหรับ
มันคือบ่ติง
หมูมันอยู่นี่แหละครับ มืดแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผลงานมัน พอได้ทอดอยู่ครับมีตัวใหญ่น้ำหนึ่งสองสามตัวที่ใหญ่กว่าหมูที่เหลือก็ ซ้ำเก่าที่เคยได้ตะกี้ครับ พอดีตากแดดเดียวทอดครับ สี่ตัวซุ่มที่ใหญ่กว่าหมูจักหน่อยสี่ห้าตัวครับหนึ่งห้าตัว ที่เหลือก็เป็นปลาดุกหน่อยอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ มานำกันสองคน แต่ว่าพออยู่หน้าอีกพอกับแม่อยู่หน้านะครับ เหมือนแล้ว เมืองเขาแถวบ้าน น้ำยังยังได้หลายอยู่ครับ เป็นยังได้กระบดตก ฝนยังจังมาดีครับแท้